ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้บาร์บี้จะมาทำ อะไรนะ ทำคลิปนะคะ เป็นคลิปดวงความรักของครึ่งปี 5665 นะคะสำหรับชาวราศีเมษ ฉันเป็นอะไร ทำไมฉันถึงสรวนนะคะ ก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปนะคะ จะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้าง ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาเลยบาร์บี้ปักหมุดไว้แล้วนะคะ จะมีแบบพิมพ์ถามตอบ แบบโทรคุยปรึกษา แล้วก็แบบอัดคลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะคะ เรียนไพ่ยิปซีบาร์บี้ก็สอนนะ ไปสร้างอาชีพได้แบบปังปิรุเย่มากนะคะ อยู่บ้านแบบแต่งตัวสวยๆแบบบี้นะ <laughs> ราคาแล้วก็แบบว่าได้เงินเป็นแบบ หลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนคือสบายมากบี้พูดเลยนะคะ ทุกวันนี้หลัก นะคะ ก็คือแบบว่าดูดวงสวยๆอยู่บ้านนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมีประกอบอาชีพ และที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่เราทำอาชีพช่วยเหลือคนคือเราได้บุญ เราได้แบบเขาเรียกว่ามีคุณค่านะคะ มีประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็เรายังแบบไม่จำเป็นจะต้องแบบออกจากบ้านเหนื่อยๆไปเสี่ยงโควิด แล้วก็ทำได้ทั้งชีวิตเลยนะคะพี่บอกเลยว่าอาชีพเนี้ยลงทุนครั้งเดียว แต่คุณทำได้ทั้งชีวิตเลยนะคะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาบาร์บี้สอนลูกศิษย์คือบาร์บี้แบบทุ่มเทมาก แล้วแบบอยากจะให้ลูกศิษย์แบบ เอาไปใช้จริงๆ แล้วก็แบบรักสิ่งสิ่งนี้จริงๆนะคะ ใครที่สนใจเรียนก็เรียนมาได้เนาะ แล้วก็บี้เปิดคอร์สราคาพิเศษนะคะไพ่ยิปซีอาจจะเป็นราคาปกติแล้ว ถ้าใครอยากเรียนยังไงก็คุ้มเนาะ แต่ราคาพิเศษเนี่ยต้องลงในช่วงที่บาร์บี้ประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้คอร์สที่ใกล้จะปิดมีอยู่2คลาส ก็คือคลาส 21 วันนะคะ ลืมแฟนเก่านะ ถึงปิดราคาพิเศษไปแล้วทุกคนก็ยังสมัครได้ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คลาสต่อมานะคะ เป็นคลาส Romance Angel นะคะ เป็นไพ่ Romantic Angel ไพ่นางฟ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงนะคะ เป็นไพ่แนะนำไพ่ Oracle เนาะ ส่วนคนที่เป็นซึมเศร้าลืมแฟนเก่าไม่ได้แค้น ฝันถึงแฟนเก่าอยู่ร้องไห้เสียใจอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเรียนได้นะคะ 21 วันลืมแฟนเก่า ส่วนคลาสต่อมาเป็น2คอร์สที่สอนเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าจะให้ pre-order ราคาพิเศษ ชื่อคลาสว่า How to ทำยังไงให้เขาตกหลุมรักเรานะคะสำหรับคนที่แอบชอบใครสักคนนึงไม่รู้ว่าจะคุยกับเขายังไงนะคะ ใช้วิธีการสอนในเรื่องของ rapport จิตวิทยานะคะ การเข้าหาคนใช้ในเรื่องของไม่ว่าใครก็ได้นะ เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเป็นแฟนอะไรก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้หมดนะ อย่างบาร์บี้อ่ะ บาร์บี้ทำงานในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร บาร์บี้ก็ใช้ กฎนี้เหมือนกันในการทำงานเพื่อให้แบบลูกค้าติดเราอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อีกคลาสหนึ่งนะคะคลาสไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระพิฆเนศสายพระพิฆเนศสายมูต้องมาใครที่เป็นลูกหลานพระพิฆเนศนะไพ่แห่งการประสบความสำเร็จนะคะ การงานการเงินนะบาร์บี้ก็ ใช้ประจำอยู่แล้วสำหรับดูส่วนตัวแต่ประเด็นว่า อาจจะไม่ได้เอามาออกหน้ากล้องเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาดูเรื่องอื่นนอกจากความรักนะคะ คอร์สที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจากปกติราคา 4,000 up ถึง 6,000 up บวกๆเหลือราคาไม่ถึงพันถ้าสมัครทันนะบอกแล้วนะบอกแล้วนะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ <laughs> บางคนแบบ บี้ไม่รู้อ่ะบี้ว่ากินชาบูหรือบางคนแบบเสียค่าดูดวงแบบเดือนละเยอะมากอ่ะคือส่วนมากนะอันนี้แบบ ทุกคนต้องมาสัมผัสเองอ่ะส่วนมากคือแบบมาคุยกับบี้คือจบ แล้วก็คือแบบว่าเอาตังค์ไปกินข้าวนะเข้าใจว่า คือบาร์บี้แบบว่าบี้เน้นความแบบเสียตังค์ไม่ว่าแต่ว่าต้องจบนะคะต้องจบ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะราศีเมษความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ในช่วงครึ่งปีแรก ราศีเมษ ช่องเราก็มีไม่รักสามเศร้าก็อะไรแบบนี้เนาะ นี่ อ๋อลืมโปรโมทอันนี้นะคะทุกคนใครที่สนใจอยากกินนะอันนี้คือน้ำพริกหนังไก่ หอมมากแล้วก็ชิ้นใหญ่แบบใหญ่มากอุ้ย คือถ้าไม่ใหญ่คือเอาปากกามาวงเลยบอกเลยแล้วแบบกรอบอร่อยมากนะคะ แซ่บใครสนใจแอดไลน์มาเลยเรามีน้ำพริกเยอะมากนะคะเรามีของกินเยอะมาก เดี๋ยวสับให้ปลุกเสกก่อน ชิ้นใหญ่มากไม่ได้แต่งสีเลยนะคือสีเขากินมาก อร่อยมาก บอกเลยหาซื้อที่ไหนก็ไม่เหมือนเพราะว่าเป็นสูตรของบ้านบี้เองทำมา20 ปีแล้วนะคะ The Tower อร่อย โหดนิดนึงนะราศีเมษ มันมีความสัมพันธ์ที่มันจบแบบกระทันหัน10 ดาบ9 ดาบ คือคุณมีความสัมพันธ์หนึ่งในชีวิตของคุณ เหมือนคิดถึงแฟนเก่าเลยอะ ไม่คุณมีครอบครัวก็เขามีครอบครัวแล้วอะเป็นแฟนเก่าที่แบบหรือคุณมีแฟนแล้วหรือไม่ก็เขามีแฟนแล้วอะเป็นแฟนเก่าที่มีแฟนแล้วหรือคุณมีแฟนแล้วเนี่ยแหละสักอย่างหรือคือแยกทางกันไปแล้วอะ บาร์บี้รู้สึกว่ามันมี เรื่องของการจบแบบกระทันหันจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จบกันไปแล้วเนี่ยแล้วก็เก้าดาบมันคือการแบบ คือจิตใต้สำนึกลึกๆมันยังแบบฝันถึงเขายังรู้สึกถึงเขาอยู่เลยอะคือต่อให้เวลามันจะแบบผ่านไปนานแค่ไหนแล้วแต่ว่าคุณยังคงแบบคือคนคนนี้เป็นคนที่แบบพิเศษมากคือคุณยังคงแบบมีเขาอยู่ในใจเสมอ <laughs> ไม่ว่าชีวิตของคุณจะผ่านแบบ ผ่านความรักมากี่รูปแบบหรือความรักมากี่คนอะแต่คนคนนี้มันเหมือนแบบ มันอยู่ในจิตสำนึกของคุณตลอดเวลาแบบทุกครั้งในความคิดอะคุณจะ อย่างเช่นวันหนึ่งหรือว่าไม่ว่านะคุณจะไม่ทุกวันก็แบบตลอดเวลาหรืออะไรแบบนี้คุณจะมีความแบบ ในหัวใจของคุณหรือในจิตใต้สำนึกของคุณอะคุณจะมีความคิดถึงเขามากๆแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์แบบเหตุการณ์แตกหักนั้นอะเหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องเลิกกันแล้วคุณจะวนคิดแต่เรื่องนี้ซ้ำๆซ้ำๆในหัวอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อหัวใจของคุณมากๆแล้วก็ ซึ่ง บาร์บี้มองว่ามันเป็นเหมือนแบบ อารมณ์ลืมไม่ได้อะค่ะลืมไม่ได้เนาะแล้วมันก็ไอเหตุการณ์ที่มันต้องแตกหักกันอะมันน่าจะมีในเรื่องของการทำลับหลังนะคะการนอกใจการ แบบยังไงอะ การทำลับหลังอะการทำไม่ดีการคุยลับหลังกันอะไรแบบเนี้ย มีเหตุการณ์ นั้นเกิดขึ้นมา คือ เท่าที่ดูบาร์บี้มองว่าน่าจะเป็นคุณหรือไม่ก็เขาเนี่ยแหละเหมือนเป็นการโกหกกันบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของแบบว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็มาหลอกคุณหรือคุณอาจจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นแบบการทำลายความเชื่อใจอะไรเงี้ย แล้ว พลังงานของคุณถ้าในช่วงแบบครึ่งปีแรกอะไม่ว่า เหมือนคุณคิดถึงเรื่องในอดีตคิดถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงแล้วก็ยัง move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนใจลึกๆเหมือนแบบ เหมือนพยายามหนีนะแต่ก็อยากกลับไปขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบว่ามันคิดถึงแบบ รู้สึกตลอดเวลาแล้วว่าเฮ้ยเขาแบบทำอะไรเขาเป็นยังไงบ้างเขาสบายดีไหมเหมือนอยากจะรู้เรื่องราวของเขาอย่างมากสุดก็คือแบบส่องเขาตลอดเลยว่าเขาแบบเป็นยังไงสบายดีไหมทำอะไรอยู่ตอนนี้แบบ แฮปปี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนแบบอยากรู้ไปหมดเลยว่าเขาแบบ เขาเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะ แบบ อยากรู้เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ตัวตน ของเขาแล้วกันนะคะความรู้สึกนึกคิดของเขาเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไง กับคุณด้วยนะคะ The Empress พี่ว่าเขาก็ไม่ต่างนะ รู้สึกว่าพลังงานของคุณกับเขามันเป็นพลังงานเดียวกัน คือเขาอาจจะดูแบบไม่ได้แสดงออกอะไร แต่ว่าเหมือนแบบบี้ว่าต่อให้คุณห่างกันแล้ว หรือยังไง มันยังเป็นความรู้สึกเหมือนลึกๆในใจอ่ะ มันรู้สึกนะคะ นะ ถ้าแบบมันไม่ตรงกับใครก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนเก่าๆอ่ะ เหมือนแบบว่าต่อให้คุณมีแฟนแล้ว หรือคุณอาจจะมีครอบครัว คุณอาจจะมีครอบครัวแล้ว แต่คุณนึกถึงคนคนหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือคุณอาจจะมีแฟนแล้ว แต่ว่าคุณไปนึกถึงอีกคนหนึ่ง เนี่ย บี้ว่ามันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นจริงค่อนข้างยากอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ ต้องห้ามหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ เหมือนหยุดการติดต่อกันแล้วด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันแล้ว ก็คือแบบต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่า เท่าที่ดูนะ มันน่าจะมีคนใดคนหนึ่งอะที่มีแฟนหรือมีครอบครัวแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นไพ่ สองถ้วยนะคะ สองถ้วยมันคือความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ สองถ้วยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ รักซ้อนอะไรแบบเนี้ย อารมณ์แบบรักซ้อน รักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเงี้ย เป็นความรักที่เป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เป็นความรักที่แบบเปิดเผยไม่ได้อะไรเงี้ย มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นยังไงบ้างหรอ พี่ว่าเขารู้สึกไม่ต่างกับคุณเลยนะ เขาเองก็ทุกข์ทรมานใจเหมือนกัน เหมือนคนสองคนแบบห่างกันแค่ร่างกายแต่ใจมันอยู่ใกล้กันนะ เข้าใจไหม ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูแบบช่วงเวลาละกันนะคะ มกราถึงมีนาคมนะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง อันนี้อาจจะอ่านแฟนเก่านะ พี่ขออภัยด้วยมันแล้วแต่ไพ่ขึ้นมานะ ก็ไม่ได้แบบแยกสถานะสำหรับดวง มันก็ไม่มีคอมมิตเมนต์อยู่ดีอ่ะ คนที่ไม่ได้คบนะตอนเนี้ย หรือถ้าคบกันก็คบกันแบบไม่เปิดเผยน่ะ มันชัดเจนมากเลยเป็นคนเก่าที่รู้สึกเสียดายอ่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงหรอ ภายในมกราถึงมีนา มันก็ยังไม่มีคอมมิตเมนต์อะไร ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรนะคะ The Lover แต่ความรักที่มีให้มันก็ยังไม่เคยจาง นะคะ ยังรู้สึกไม่จางหาย 10 ดาบ การ 10 ดาบคือความเจ็บปวด 10ดาบคือความเจ็บปวด บี้ว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นกรรมนิดนึงนะแบบ คือเข้าใจป่ะว่าคนเราอ่ะมันมีหลายรูปแบบเว้ยคือแบบบางคนอ่ะไม่ได้รักกันแล้วแต่แบบแต่มันมีเหตุให้แบบ ต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่สำหรับตัว ของชาวราศีเมษคลิปนี้นะบาร์บี้มองว่า คุณกับเขาอ่ะรักกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็คือเหมือนแบบจำเป็นต้องจากกันแต่ทั้งที่ ยังรู้สึกรักกันอยู่ นะเท่าที่บีดูก็คือแบบรักกันแต่ไปต่อไม่ได้อะไรแบบเนี้ยในความสัมพันธ์ รักกัน เราสองคนรักกันแต่เราเป็นอะไรกันไม่ได้ นะคะมันก็เลยเป็นความทุกข์ทรมานแบบอีกหนึ่งรูปแบบอะนะคะ เหมือนคนที่แบบรักกันแต่ว่าเป็นอะไรกันไม่ได้มันก็เป็นความทุกข์ทรมานอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในสภาวะจิตใจ ของตัวเราเองนะคะ เราสองคนรักกัน แต่เราเป็นอะไรกันไม่ได้อะไรแบบประมาณเนี้ย เรารักกัน แต่เราเป็นอะไรกันไม่ได้ เดี๋ยวบาร์บี้ขอดู ในเรื่องของก็ถามว่ามกราถึงมีนาความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้างก็คือเหมือนแบบมันก็ยังทุกข์ทรมานแบบนี้ยังหาที่สิ้นสุดไม่ได้ก็คือยัง ไม่ตกลงว่าจะยังไงก็คือยังจบกันอยู่ ยังไม่มีคอมมิตเมนต์อะไรเดี๋ยวเราไปดูงั้นมกรามีนาใช่ไหมงั้นก็ไปดูมีนา ถึง มิถุนานะคะ แม่ดาบ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีแล้วแบบคือไม่ได้พูดถึงแฟนตัวเองหรืออะไรเลยนะพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันแบบมันจบไปแล้วด้วยอะเนี่ยแปดดาบเนี่ยกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เนี่ย พูดถึงกิ๊กของคุณนั่น High Priestess ราศีเมษคุณยังรักคนคนหนึ่งอยู่ไม่หายแล้วก็เหตุการณ์นั้นมันยังหลอนๆแนะนำให้ลงคอร์ส21 วันลืมแฟนเก่านะ ดูดิ แล้วถ้ายิ่งคุณเป็นฝ่ายกระทำเขานะคุณจะลืมเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนภาพมันหลอนตลอด เหมือนความผิดนั้นมันยังตราตรึงในหัวใจของคุณ คุณยังนึกถึงเขาตลอดเลย ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบมันมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณแบบนึกถึงเขาตลอดเลยอะ มันต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนึกถึงเขาตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเหมือนเขาก็ไม่เคยแบบออกจากหัวใจของคุณ ออกจากความรู้สึกของคุณได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ มันขึ้นแบบเนี้ย ว่าคุณยังคงแบบรู้สึกรักคนคนนึงอยู่ ดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม The Moon แล้วคุณก็เบื่อมาก ต่อให้คุณพยายามหนีเท่าไหร่ แต่เหมือนแบบว่าเหมือนคนที่จัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้อะ เนี่ย คนที่จบกันแบบกระทันหันเนี่ย จบกันเพราะเรื่องรักสามเศร้าเนี่ย เพราะเรื่องแบบอาจจะแบบเหมือนเราแบบให้ความชัดเจนกับเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมั้ง เนี่ยสามเศร้าเห็นไหม เนี่ย เพราะว่าความยุติธรรมความถูกต้องมันทำให้เราตัดสินใจที่เราจะออกมาจากความสัมพันธ์อะไรเงี้ย แต่เขาไม่เคยจางหายจากใจคุณเลยอะ เขาเป็นความรักที่เขาไม่เคย คือ อยากพูดแล้วอยากร้องไห้ ไม่รู้สึกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณก็รู้สึกรักเขา อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเวลามันจะ ไปนานแค่ไหน ความรู้สึกที่คุณมีกับเขามันไม่เคยแบบเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่คุณตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์ หรืออาจจะไม่เลือกเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของความถูกต้องนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่ามันมีคนใดคนหนึ่งอาจจะแบบมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องจบกันไปนะคะ แต่เราไปดูนางฟ้านะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกชาวราศีเมษบ้าง Healing family issue make the effort pay attention with the red flag unrequited love คือบาร์บี้รู้สึกว่ามันแล้วแต่ว่าชาวราศีเมษเป็นฝ่ายกระทำหรือเปล่า แต่ว่าคือคุณก็รู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่แฟร์ ก็คือเหมือนแบบว่ามีคนนึงที่อาจจะดูแบบเสียเปรียบในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ถ้าเป็นฝ่ายราศีเมษเป็นคนกระทำ ก็คือถ้าราศีเมษเป็นฝ่ายที่มีครอบครัวหรือมีเจ้าของมีแฟนแล้ว แล้วเหมือนแบบมายุ่งกับคนคนนี้ คือบี้รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยากทำให้คนคนนี้เสียใจ คุณรู้สึกว่าเหมือนแบบบางทีการที่เราปล่อยเขาไปอ่ะมันอาจจะเป็น สิ่งที่ดีสำหรับเขาก็ได้ คือเหมือนเราเองก็ไม่อยากที่จะแบบ ไปทำร้ายจิตใจของเขาอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราอาจจะรู้ตัวเราดีว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะให้ในสิ่งที่เขาแบบต้องการได้ หรือเราอาจจะไม่ได้สามารถที่จะแบบดูแลใน part ในส่วนที่แบบเขาควรที่จะได้รับอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าการที่เราปล่อยเขาไปมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเราอาจจะแบบดูแลเขาไม่ได้อะไรเงี้ย เท่าที่บี้รู้สึกนะ Pay attention with the red flag ให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ Playfulness มันเหมือนแบบถ้าให้บี้นิยามคลิปนี้นะไม่รู้สึกว่าเหมือนบางทีความรักที่เราแสดงออกให้กับเขาหรือสิ่งที่เราทำดีกับเขาได้มากที่สุดมันอาจจะคือการปล่อยเขาไปเจอในสิ่งที่ดีกว่าอะไรแบบประมาณนี้ Healing Family Romance Angel Release your ex ต่างฝ่ายต่างเหมือนแบบว่าต้องการจะลืมกันและกันอะไรประมาณเนี้ย เท่าที่ดูนะคุณก็อยากลืมเขาเขาก็อยากลืมคุณแต่มันแบบ ยิ่งห่างกันมันก็ยิ่งรู้สึก ผิดรู้สึกคิดถึงรู้สึกโหยหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าไม่ใช่ค่ะนางฟ้าอะไรของกู ไพ่ราศีลัคนานะคะที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ มีราศีพิจิก มีราศีธนู มีราศีมังกรกันนะคะแล้วก็ราศีมิถุนค่ะ โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บี้ด้วยนะคะมาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกกับเรา ใครที่อยากดูส่วนตัวหรืออยาก ซื้อของอยากเรียนคลาสไหนแอดไลน์มาได้นะคะ เธอสวยมากในสายตาของฉัน จริงๆแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เมินเฉย เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริงเห็นไหม เพราะว่าเหมือนแบบอันเนี้ยมันยังไม่เป็นจริงไงมันยังมีความแบบ impossible คุณกับเขามันยังไม่ลงเอยกันอะเหมือนเส้นขนานอีกแล้วอ่ะ นี่คือแบบว่า คือคนที่มาดูคลิปบี้ก็คือน้ำตาแตกไปด้วยนะคะกินป๊อปคอร์นไปด้วยน้ำตาแตกไปด้วยมีแต่ดราม่านะคะมีแต่เรื่องเศร้านะคะไม่เป็นไรนะสู้ๆชาวราศีเมษ อกหักเพราะรักกิ๊กเหมือนเดิมตลอดเวลานะคะเราไว้เจอกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่ได้คลิปนี้ก็คอมเมนต์ให้บาร์บี้หน่อยนะคะว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย